สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้ พาเพื่อนๆนะคะ มาดูคลังสอพินยานะคะ ขายไปหลายต้นแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้คือต้นลูกเขานะคะ มีอยู่อ่า ห้ากระถางนะคะห้ากระถางที่พร้อมปล่อยนะคะ สอพินยานะคะ นี่นะคะคือต้นที่พร้อมปล่อยนะคะ ต้นละ สามร้อยรวมส่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สอพินยา สามร้อยรวมส่งนะคะ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์มากๆ นี่ดูลักษณะใบนะคะ กระดูกเขาแบบ เห็นกระดูกชัดเจนมากนะคะเนี่ยดู อันนี้คือใบใหญ่มากๆ นี่ทรงใบโพเลยนะคะ สอพินยา ใบเขาจะทรงใบโพเลยนะคะ ขอบ เป็นเอกลักษณ์เลยขอบเขียว แบบ เห็นได้ชัดเจนโดดเด่นมาก นะคะ ขอบเขียว เราจะมีป้านๆสีคล้ำๆนะคะ ตรงขอบใบ แล้วก็กระจายอยู่ ข้างๆกระดูกแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ นี่ กอนี้คือ เริ่ม เริ่มทำฟอร์มกอนะคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ ก้าน ลำต้นนะคะ จะเป็นออกสีคล้ำๆนะคะ สีคล้ำๆหน่อย เป็นเส้นนะคะ นี่ นี่ก้านเขาจะเป็นเส้นสีดำนะคะ นี่ เป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ลมแรงมากๆนะคะ บอนสีก็จะ เอ่อไม่ค่อย สวยมากเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้บอนสีจะทิ้งใบกันเยอะ แต่ก็จะขึ้นมาอีกทีตอน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตอนช่วง อากาศเริ่มอุ่นขึ้น เริ่มหน้าเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ เขาก็จะกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้บอนสีสอพินยานะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ มีจำหน่ายอยู่สี่กระถางห้ากระถางนะคะ กระถางละสามร้อยรวมส่ง นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์ Pinmook เข้ามาได้ หรือว่าทักเพจ Facebook นะคะ ของ Pinmook เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ